มาครับ แจกสูตร หุ้นจีนเช้าจีนบ่าย หุ้นจีนปกติ สูตรตัวเปิด เมื่อเช้าเปิดที่ 58449 ราว 5 หลักร้อย 8 หลัก 10 นี่นะครับ ตัวเปิด 5 หลักร้อย 8 หลัก 10 บวกกันได้ 13 ได้ 13 13 แล้วเราจับตัวหน้านะครับ เป็นตัวเด่น ตัวหน้าเป็นตัวเด่นคือ 1 เราก็ให้เด่น 1 เด่น 1 แล้วทีนี้ 13 ให้ถอยหลังไป 1 ก็เป็น 12 แล้วก็เริ่มจาก 12 13 14 15 แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มี 3 มี 3 เราก็แปลงให้มันเป็น 8 ก็เป็น 18 แค่นี้ แค่นี้เลย ถ้าเราจะเล่นเล่นลาก ก็ให้เอา 12 กับ 13 ลาก ลาก 3 ตัว นี่นะครับ แล้วทีนี้เมื่อเช้านี้ หุ้นจีนปกติมันปิดที่ 21815 เราได้เด่น 1 มันก็เข้าที่ 1518 แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ แล้วทีนี้หุ้นนิเคอิฮั่งเส็งก็ทำเหมือนกันครับ แบบนี้ทำเลย ลองดูนะครับ ให้จับตัวนี้เป็นตัวเด่น 1 เป็นตัวเด่น ไม่งั้นอีกเทคนิคที่ 2 ที่จับเป็นตัวเด่นก็คือหลักร้อยตัวเปิด ตัวเปิดหลักร้อยเนี่ยให้เด่น ตัวนี้ก็เด่นได้ จับคู่กันกับ 1 ก็จะได้ 15 อยู่ดี โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ